เตรียมเปิดตัว Redmi Note 14 Series ที่จีนในเดือนกันยายนนี้ สมาร์ทโฟนตระกูลหลักของ Xiaomi อย่าง Redmi Note 14 Series ได้ประกาศเตรียมเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าจะเกิดขึ้นภายในเดือนกันยายนนี้ที่ประเทศจีน และยังเป็นการฉลองครบรอบ สิบ ปีของ Redmi Note Series ที่ตอนนี้มียอดขายสูงถึง สี่ร้อยยี่สิบ ล้านเครื่องแล้วครับสำหรับ Redmi Note 14 Series ยังไม่ได้ระบุวันที่จะออกมาวางจำหน่ายอย่างชัดเจน แต่จะอยู่ในเดือนกันยายนนี้แน่นอนครับ ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับ Redmi Note 13 Series ที่เปิดตัวในเดือนกันยายนของปี สองพันยี่สิบสาม ครับสำหรับสมาร์ทโฟนตระกูลนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่นคือ Redmi Note 14 Redmi Note สิบสี่ Pro และ Redmi Note สิบสี่ Pro Plus ซึ่งในรุ่น Pro จะใช้ชิป Snapdragon เจ็ด เอส Gen สาม และ Dimensity เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ นอกจากนี้สเปคของตัว Pro เคยมีสเปคเผยมาแล้วบางส่วน คือจะมีหน้าจอความละเอียด หนึ่งจุดห้า เค แบบโค้ง โดยดีไซน์จะยังคงใกล้เคียงกับ Redmi Note สิบสาม Pro Plus รวมถึงได้กล้องหลัง สาม ตัว ซึ่งเลนส์หลักจะมีความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล หลังจากที่ Redmi Note 14 Series เปิดตัวที่จีนแล้ว ทางฝั่งของ Global ก็คาดว่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในไตรมาสที่ หนึ่ง ของปีหน้าครับ